สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระและความรู้ดีๆ มาฝากทุกท่านให้ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ล้างปลาหมึกไม่ให้มีกลิ่นเหม็นคาว เนื้อกรอบเด้ง เพียงแค่ สอง นาที อาหารทะเลที่ใครหลายๆคนคงจะชอบทาน หากทำความสะอาดไม่ดีก็อาจจะทำให้มีกลิ่นคาวติดมาได้ โดยเฉพาะกับปลาหมึกสำหรับใครที่เคยซื้อปลาหมึกมาทำเองที่บ้าน หลายคนก็คงจะเคยเจอกับปัญหากลิ่นคาวติดอยู่ตามครัว ตามเขียง หรือรวมไปถึงติดที่มือ และบางครั้งเวลาทานหมึกก็ยังมีกลิ่นคาวติดอยู่ กลายเป็นปัญหารบกวนใจกันเลยทีเดียว และสำหรับใครที่กำลังจะจัดปาร์ตี้ที่บ้าน แล้วต้องซื้อปลาหมึกมาทำเอง แต่ยังไม่รู้ว่าจะจัดการปลาหมึกยังไงให้สะอาด ไม่มีกลิ่นคาว และเนื้อปลาหมึกนั้นก็ยังคงกรอบเด้ง ไม่เหนียว วันนี้ทางช่องของเราก็มีวิธีการทำความสะอาดปลาหมึกแบบต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมกัน ขั้นตอนและวิธีการทำความสะอาดปลาหมึก วิธีที่หนึ่ง ใช้น้ำปูนขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำสะอาดหนึ่งลิตร แล้วนำหมึกมาแช่ทิ้งเอาไว้ประมาณสิบนาที ต่อจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า สองถึงสาม รอบ วิธีนี้จะช่วยดับกลิ่นคาวได้ เนื้อของปลาหมึกก็จะยังคงมีความกรอบเด้ง วิธีที่สอง เริ่มจากนำหมึกแช่ลงไปในน้ำ บีบน้ำมะนาวลงไปหนึ่งลูก แช่ทิ้งเอาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที จากนั้นนำมาล้างน้ำสะอาดตามปกติ วิธีนี้นอกจากจะช่วยลดกลิ่นคาวของปลาหมึกให้หายไป ยังช่วยทำให้สีสันของปลาหมึกที่นำมาทำกับข้าวนั้นดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นอีกด้วย วิธีที่สาม หากต้องการให้ปลาหมึกกรอบอร่อยและลดกลิ่นคาวได้ดี ให้นำสารส้มมาผสมกับน้ำสะอาด แล้วนำหมึกที่เตรียมเอาไว้ลงไปแช่ประมาณสองนาที แล้วล้างทำความสะอาดตามปกติ วิธีนี้จะช่วยลดทั้งกลิ่นคาว และปลาหมึกของเรานั้นก็จะกรอบ เนื้อสัมผัสเวลาเคี้ยวจะรู้สึกอร่อยมากกว่าปกติ วิธีที่สี่ นำเกลือผสมกับน้ำสะอาด โดยเราจะใช้สัดส่วนคือเกลือหนึ่งถุงต่อจำนวนหมึกหนึ่งกิโลกรัม จากนั้นนำหมึกที่เราล้างทำความสะอาดแล้วหนึ่งรอบลงไปแช่ประมาณสิบนาที แล้วจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดตามปกติ วิธีที่ห้า ใช้น้ำส้มสายชูในการล้างทำความสะอาด โดยวิธีนี้ให้เราเทน้ำส้มสายชูสองช้อนชาลงในภาชนะ แล้วก็นำหมึกที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ไปคลุกเคล้าและแช่ทิ้งเอาไว้ประมาณสิบนาที หลังจากนั้นก็ให้เรานำมาล้างทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบ โดยใช้เปลือกมะนาวถูเบาๆ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีก สองถึงสาม รอบ วิธีนี้กลิ่นคาวของหมึกนั้นจะหายไป รสชาติของหมึกก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิม และหากปลาหมึกที่เรานำมาประกอบอาหารนั้นใช้ไม่หมด เราก็สามารถเก็บปลาหมึกให้อยู่ได้นาน และยังคงความสดอยู่ได้ โดยแนะนำว่าหลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ให้เราเก็บปลาหมึกใส่ถุงพลาสติก หรือถุงซิปล็อก มัดปากถุงให้แน่น พยายามอย่าให้อากาศเข้าไป แล้วก็นำไปแช่ในช่องฟรีซหรือช่องเย็นจัดก็ได้ วิธีนี้สามารถเก็บปลาหมึกให้สดได้นานถึง สาม วันเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับวิธีการที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์ โพสต์สด ดอท คอม คุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป แล้วถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ